สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้ เป็นวันหยุด ของงดเรื่องไอทีไป1วัน เรามาคุยเรื่องเคล็ดลับ ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะครับ วันนี้ ผมจะคุยเรื่อง จุดเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิต เป็นบันทึก ของพระเดชพระคุณ ดร.แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ มาเริ่มต้นเลยนะครับ เนื้อหาของบันทึกนี้เป็นยังไงบ้าง อย่างแม่ชี สวดมนต์ผิดมา 20 ปี ที่ว่าสวดผิด เพราะว่าแม่ชี ไม่สมาทานศีลก่อน ยังไม่มีศีล แล้วบทสวดไหนจะมาคุ้มครอง แต่บทสวดมนต์ที่สวด ก็ยังไม่โมฆะ ถ้าสมาทานศีล อานิสงส์ของศีลเต็ม 100 เลย ทำไมอานิสงส์ของการสมาทานศีลสวดมนต์ ถึงได้ยิ่งใหญ่ หรือว่ามีพลังมากมายนั้น ให้ลองพิจารณาตามดูว่า ในขณะที่เรา ได้เปล่งวาจา สมาธิ ในขณะที่เรา ได้เปล่งวาจา สมาทานศีลสวดมนต์อยู่นั้น คำพูด ออกมาเป็นคำพูดดีหรือเป็นคำที่กล่าวร้ายต่อผู้อื่น แล้วใจเราในขณะนั้น โกรธเกลียดอิจฉาใครอยู่หรือเปล่า ส่วนกายของเรา ในท่าพนมมือท่ากราบ ในขณะที่เรา สมาทานศีลสวดมนต์ ใจเราเกลียดใครหรือเปล่า หรือใจ ที่กำลังเกลียด ก็หยุดเกลียด เคยอิจฉา ก็หยุดอิจฉา ปากที่กำลังจะนินทาก็หยุด ตาที่คอยจับจ้องก็หยุด ความโลภก็ไม่มี ความหลงก็ไม่มี อย่างที่บอกว่า ตาเห็นแล้วจิตคิดนั่น ใจเนี่ย 100% คิดดีเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดคือการคิด ที่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง ที่สำคัญคือ ไม่รู้ใจของตนเอง รู้ไม่ทันคิดไปก่อน คิดจนหลง หลงอยู่ในความคิดนั่นเอง แต่การสวดมนต์คือ การหยุดทุกอย่างที่กล่าวมา ให้เหลือเพียง การคิดดีพูดดีทำดี ช่วงเวลาสำคัญนี้ ถือว่าเป็นนาทีบุญ ที่เราจะ สะสมความดีเป็นทรัพย์ภายในของเราเอง เราสมาทานศีล ในเวลาที่สวดมนต์ เป็นการที่เราตั้งสัตย์ ว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายร่างกายและจิตใจใคร เราจะไม่ลักขโมย ไม่ผิดลูกเขาเมียใคร ไม่ก่อกรรมกับคำพูด ไม่กินเหล้าทำร้ายตัวเอง ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข เห็นไหม ทุกคำที่พูดออกมา ไม่มีคำไหนเป็นโทษเลย มีแต่คำที่เป็นคุณ เป็นประโยชน์ มีแต่ความเมตตาต่อกันทั้งสิ้น ความคิด การกระทำ อย่างนี้ล้วนแล้ว แต่เป็นการกระทำ ที่ทำให้เกิดบุญ ไม่เฉพาะแก่ตนเท่านั้น แต่ยังเกิดเป็นบุญเป็นกุศล แก่ผู้อื่นด้วย ทำอย่างนี้ทุกๆวัน ใจเราก็จะเปลี่ยน หน้าตาก็จะผ่องใส นั่นแหละชีวิตก็จะเปลี่ยนไปด้วย ที่เคยทุกข์ ก็เข้าใจในทุกข์ ที่สุขก็ไม่สุขจนหลง ทั้งยังได้แผ่ความสุข ความเมตตาให้แก่ผู้คนรอบข้าง และ ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ จากจุดเล็กๆก็กระจายออกไป กระจายความสุข กระจายความดี กระจายความเมตตา คิดดูซิ ว่าตัวเรา จะดีขึ้นไหม ครอบครัวของเรา จะดีขึ้นไหม อาชีพของเราจะดีขึ้นไหม และสังคมเราจะน่าอยู่แค่ไหน นี่แหละ อานิสงส์ของศีลถึงได้ยิ่งใหญ่ และมีพลังมากมายขนาดนั้นจริงๆ และ เมื่อเราทำบ่อยๆ ได้ทำเป็นประจำทุกวัน อานิสงส์ของสัมมาวาจา ที่กองด้วยศีลแล้ว จะส่งผลให้ เกิดความเจริญเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้น อธิษฐานสิ่งใดในทางที่ดีก็สมปรารถนา เพื่อนๆลองพิจารณา คำพูดของแม่ชี จริงหรือไม่อย่างไร อย่าเชื่อ ต้องพิสูจน์นะครับลองไปพิสูจน์ดู โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับ